ไปติดตามบรรยากาศค่ะเพราะว่าเล็กว่าเนี่ยหลายๆจังหวัดเนี่ยมีการจัดประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เริ่มต้นที่จังหวัด songkhla ก่อนเลยนะคะเรียกว่าที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัด songkhla นายสมนึกพรหมเคี้ยวผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ค่ะเป็นประธานในการประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยเวลาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตีเก้าหัวเช้านะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญใบพลูเจ็ดใบถวายพระพิสารสิกขกิจที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด songkhla เจ้าอาวาสวัดแจงประธานสงฆ์จากนั้นค่ะประธานสงฆ์ก็ได้ถวายใบพลูเจ็ดใบแด่พระสงฆ์เถราจารย์แล้วก็พระสงฆ์สิบรูปสวดเจริญพระพุทธมนต์คาถาดับเทียนชัยพร้อมกับประโคมของชัยวงดนตรีบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ค่ะประธานสงฆ์พรมน้ำพระพุทธมนต์ที่ขั้นน้ำซาคอนค่ะแล้วก็มอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla กล่าวคาถาตักน้ำแล้วก็ตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากขันสาครใส่ลงไปในคนโทในปริมาณที่กำหนดแล้วก็ปิดฝาคนโทให้สนิทค่ะจากนั้นช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาโรหนเที่ยงค่ะผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ก็ได้ประกอบพิธีบายสีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์โดยพราหมณ์ทำพิธีบายสีและเบิกแหวนเวียนเทียนส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla วักแหวนเวียนเทียนที่จุดเทียนข้าวห้าตัวในสามหนแล้วก็ใช้มือขวาโบกควันไปยังคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ส่งต่อให้กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ทางซ้ายมือเวียนไปจนครบสามรอบพอครบแล้วคนสุดท้ายก็ส่งแหวนเทียนให้กับพราหมณ์ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
และเทจังหวัดพัทลุงค่ะนางนิสากรวิสิตสระอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลจากนั้นประธานสงฆ์ไฮศิลประธานในพิธีเชิญใบพลูเจ็ดใบถวายประธานสงฆ์เจิมใบพลูประธานถวายใบพลูเจ็ดใบแด่พระสงฆ์เถราจารย์พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์คาถาดับเทียนชัยจากนั้นประธานในพิธีตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากขันสาครไซคนโทตามจำนวนที่กำหนดแล้วปิดฝาคนโทให้สนิทประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมประธานสงฆ์อนุโมทนาประธานในพิธีกรวดน้ำรับพร และก็ในเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะก็จะมีพิธีตักบายสีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์โดยบัณฑิตได้เบิกแหวนเวียนเทียนจำนวนสามแหวนให้ประธานในพิธีควักแหวนที่จุดเทียนข้าวห้าตัวสามครั้งแล้วใช้มือขวาโบกควันไปยังคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และก็ส่งต่อให้คนที่อยู่ทางซ้ายมือเวียนไปจนครบสามรอบเมื่อครบแล้วค่ะคนสุดท้ายก็ส่งให้บัณฑิตผู้ทำหน้าที่เบิกแหวนเวียนเทียนเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะที่พระอุโบสถวัดกระพังสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดตรังนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็เป็นประธานในพิธีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้าหน้าที่อาราธนาศีลสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตายเป็นประธานสงฆ์หายศีลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะก็ได้เชิญใบพลูจัดไปถวายประธานสงฆ์เจิมใบพลูแล้วก็ถวายใบพลูแด่พระสงฆ์เถราจารย์ดับเทียนชัยพระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์คาถาแล้วก็ดับเทียนชัยเจ้าหน้าที่ประโคมของชัยดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์ค่ะจากนั้นประธานสงฆ์ก็ได้พรมนามพระพุทธมนต์ที่คันสาครและมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวคาถาตักน้ำและตักน้ำพระพุทธมนต์จากคันสาครไส้คนโทตามจำนวนที่กำหนดหลังจากนั้นก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและภัตตาหารแด่พระสงฆ์ประธานสงฆ์อนุโมทนาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็กรวดน้ำแล้วก็รับพรก็เป็นอันเสร็จพิธีสงฆ์ค่ะ หลังจากนั้นช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะก็จะมีการประกอบพิธีบายสีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์โดยพราหมณ์หรือบัณฑิตค่ะประกอบพิธีบายสีเบิกแหวนเวียนเทียนส่งให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดรับแหวนเวียนเทียนแล้วก็วักแหวนเวียนเทียนในข้าวห้าตัวสามหนแล้วก็ใช้มือคว้าโบกควันไปยังคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่อยู่ทางซ้ายมือเวียนไปจนครบสามรอบก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดสตูลค่ะ พระเทพระอุโบสถวัดชนาธิปเฉลิมพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนายสักการะกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระศรีวชิรมุนีเจ้าคณะจังหวัดสตูลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยประธานในพิธีค่ะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลประธานสงฆ์ไฮศีลประธานในพิธีเชิญใบพลูเจ็ดใบถวายประธานสงฆ์เจิมใบพลูประธานสงฆ์ถวายใบพลูเจ็ดใบแด่พระสงฆ์เถราจารย์พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์คาถาดับเทียนชัยเจ้าหน้าที่ประคมของชัยดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์จากนั้นประธานสงฆ์พรมนามพระพุทธมนต์ที่ขันสาครและมอบขันสาครให้ประธานในพิธีกล่าวคาถาตักน้ำและตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากขันสาครไสคนโทตามจำนวนที่กำหนดปิดฝาคนโทให้สนิทจากนั้นประธานในพิธีและข้าราชการประเคนภัตตาหารเคนแด่พระสงฆ์และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมประธานสงฆ์อนุโมทนาประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธีจากนั้นในเวลา สิบสองนาฬิกาก็ได้มีการประกอบพิธีตั้งบายสีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์โดยพระเบิกแหวนเวียนเทียนทรงให้ประธานในพิธีวักแหวนเวียนเทียนเข้าหาตัวเองสามครั้งใช้มือขวาบกควันก่อนส่งต่อให้กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในพระอุโบสถเวียนไปทางซ้ายจนครบสามรอบคนสุดท้ายให้ทรงแหวนเวียนเทียนให้พราหมณ์เบิกแหวนเวียนเทียนเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
แล้วก็ที่พระอุโบสถผัดวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะเป็นประธานในพิธีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยพิธีเนี่ยเริ่มด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลประธานสงฆ์ก็หายศีลแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญใบพลูจัดใบถวายประธานสงฆ์เจิมใบพลูต่อด้วยประธานถวายใบพลูจัดใบแด่พระสงฆ์เถราจารย์ค่ะจากนั้นพระสงฆ์สิบรูปก็เจริญพระพุทธมนต์คาถาดับเทียนชัยเจ้าหน้าที่ก็ประโลมของชัยดุริยางค์ก็บรรเลงเพลงมหาฤกษ์จากนั้นประธานสงฆ์ก็พรมน้ำพระพุทธมนต์ที่ขันสาครแล้วก็มอบขันสาครให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวคาถาตักน้ำแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากขันสาครใส่ในคนโทตามจำนวนที่กำหนดแล้วก็ปิดฝาคนโทให้สนิทจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ข้าราชการก็มีการประเคนภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วก็ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมประธานสงฆ์อนุโมทนาผู้ว่าราชการจังหวัดก็กรวดน้ำแล้วก็รับพรค่ะพอถึงเวลาฤกษ์ สิบสองนาฬิกาค่ะก็ได้มีพิธีบายสีเวียนเทียนสมโภชนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากนั้นบัณฑิตได้เบิกแว่นเวียนเทียนจำนวนสามแว่นค่ะส่งให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดรับแว่นเวียนเทียนแล้วก็วักแว่นเข้าห้าตัวในสามหนแล้วก็ใช้มือขวาโบกควันไปยังคนโทนามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่อยู่ทางซ้ายมือเวียนไปจนครบสามรอบคนสุดท้ายก็ส่งให้บัณฑิตผู้ทำหน้าที่เบิกแว่นเวียนเทียนก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ